ส่งท้ายวันนี้ด้วยความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอยู่ที่จังหวัดสตูลนะคะเป็นกองทัพปูทหารนับล้านตัวที่ขึ้นมาอวดโฉมบนหาดกาสิงค่ะ ทันทีที่น้ำลดทุกๆวันค่ะปูทหารแห่งพระราชานับล้านล้านตัวก็จะวิ่งกรูออกมาให้เห็นตลอดความยาวเกือบสี่กิโลเมตรบนชายหาดกาสิงบ้านบ่อเจ็ดลูกหมู่ที่หนึ่งตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลสร้างความตื่นตาให้กับผู้ที่พบเห็น ชาวบ้านในพื้นที่เดิมทีเรียกปูเหล่านี้ว่าปูมดแดงนะคะโดยในช่วงน้ำลงค่ะปูตัวเล็กๆก็จะขึ้นมาเยอะมากจนละลานตาเต็มชายหาดไปหมดแต่ว่าคนที่นี่จะไม่เข้าไปรบกวนเวลาที่มันออกมาหรือว่าถ้าต้องเดินก็ต้องระวังหน่อยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะเผลอไปเหยียบปูตัวเล็กๆได้
อืม พี่เปลี่ยนสายชาร์จ
นายนัสรูลหลงสมันกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านบ่อเจ็ดลูกบอกว่าปูทหารแห่งพระราชาหรือว่าปูมดแดงตัวใหญ่ที่สุดขนาดแค่ประมาณหัวแม่มือหรือว่าขนาดไม่เกินห้าเซนติเมตรเท่านั้น
ใช่
สาเหตุที่พบปูจุดนี้มากเพราะว่าเป็นจุดที่น้ำจืดไหลมาบรรจบกับน้ำทะเลทำให้หาดบริเวณนี้เป็นดินกร่อยมีอินทรีย์วัตถุที่เป็นแหล่งอาหารของปูอยู่เยอะค่ะเวลาน้ำลดก็จะเห็นปูขึ้นมาปั้นดินทรายเป็นก้อนกลมๆก็เพื่อหาอาหารในดินทรายนั่นเอง ถึงแม้ว่าปูชนิดนี้ตัวเล็กไม่มีเนื้อชาวบ้านไม่กินกันนะคะแต่ว่ามันสามารถชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลจังหวัดสตูลทั้งในเรื่องของแหล่งอาหารโดยเฉพาะอากาศที่ไม่มีมลพิษค่ะทำให้ปูทหารแห่งพระราชามาอาศัยอยู่เต็มชายหาดนั่นเอง ทั้งหมดนี้คือจับตารอบทิศค่ะอีกสักครู่รับชมละครเรื่องเด็กชายในเงานะคะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมช่วงนี้ดิฉันออนศินีอมรโมลีพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ